มีอาวุธใหม่ๆ หรือระบบสำคัญสำคัญอะไรที่เอามาใช้ในการฝึกบ้างครับ
มีหลายอย่างที่น่าสนใจและก็สะท้อนยุทธศาสตร์ได้ดีเลยค่ะ ตัวแรกคือ เอ็น เอ็ม อี ซี ไอ เอส
เอ็น เอ็ม อี เอส ไอ เอส
ค่ะ เป็นระบบยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือรบจากฐานยิงบนบก เคลื่อนที่ได้ การเอาตัวนี้มาฝึกก็เหมือนบอกว่าสหรัฐกำลังช่วยฟิลิปปินส์สร้างเขี้ยวเล็บในการป้องกันชายฝั่งอย่างจริงจัง
อีกตัวที่ได้ยินบ่อยๆ ก็ไฮมาร์สใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ระบบจรวดหลายลำ กล้องเคลื่อนที่เร็ว อันนี้เพิ่มความยืดหยุ่นในการโจมตีได้เยอะเลย ยิงได้ทั้งเป้าบนบกและในทะเลจากฐานยิงที่กระจายตัวกันอยู่
แล้ว เอส เอ็ม หก ล่ะครับ ที่มีข่าวว่าขนมาแต่ไม่ได้ยิงจริง
อันนั้นก็เป็นการส่งสัญญาณที่แรงมากค่ะ เอส เอ็ม หก เนี่ยเป็นขีปนาวุธที่เก่งมากนะคะ ทั้งต่อสู้อากาศยานและป้องกันขีปนาวุธ การเอามาวางไว้ที่ฟิลิปปินส์ถึงจะยังไม่ยิงซ้อม ก็เหมือนเป็นการบอกว่าอนาคตจะมีการอัปเกรดระบบป้องกันภัยทางอากาศครั้งใหญ่แน่ๆ
ฟังดูแล้วทั้งการซ้อมทั้งอาวุธ มันเหมือนเป็นการเอาแผนยุทธศาสตร์การป้องกันเชิงหมู่เกาะ หรือ Archipelagic Defense มาใช้จริงเลยนะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่คือการทดสอบและสาธิตแนวคิดนี้เลย คือใช้ประโยชน์จากภูมิศาสตร์หมู่เกาะของฟิลิปปินส์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแนวเกาะที่ หนึ่ง First Island Chain ให้เป็นเหมือนปราการป้องกัน
เปลี่ยนฟิลิปปินส์ให้เป็นเหมือนเรือบรรทุกเครื่องบินที่จมไม่ลง
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย เป็นฐานยิงที่คอยสกัดกั้น ควบคุมเส้นทางเดินเรือสำคัญของจีน เป็นแนวคิดการรบที่ออกแบบมาเพื่อรับมือจีนโดยเฉพาะเลยค่ะ
โอ้โห ชัดเจนมากครับว่าเข้มข้นจริงๆ